ลู่วิ่ง MEGAMAX รุ่น MX สิบ ลู่วิ่งระดับพรีเมียม ดีไซน์สวยหรูทันสมัย เหมาะสำหรับทุกคนภายในบ้านครับ มีระบบยางกันกระแทกถึง แปด จุดครับผมช่วยลดอาการบาดเจ็บจากข้อเข่าและข้อเท้าได้เป็นอย่างดีครับ ลู่วิ่งรุ่น MX สิบ ครับ สามารถที่จะปรับโปรแกรมการวิ่งได้มากถึง สิบสอง ฟังก์ชันเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดท่านอยากจะโปรแกรมเอง เพียงแค่กดปุ่มโหมด และสามารถตั้งค่าระยะทางหรือระยะเวลาในการออกกำลังกายของท่านได้อย่างง่ายๆเลยครับ และตัวเครื่องครับยังสามารถรองรับน้ำหนักของคนที่วิ่งได้เนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเลยนะฮะ สายพานมีความกว้างถึง ห้าสิบสอง เซนติเมตร และมีความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรครับ เรียกได้ว่าสามารถเดินหรือวิ่งได้แบบสบายใจเลยครับ รุ่น MX สิบ ครับ สามารถที่จะปรับระดับความชันและความเร็วผ่านระบบไฟฟ้าได้มากถึง ยี่สิบ ระดับเลยครับ ด้วยกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สาม แรงม้าต่อเนื่อง ห้า แรงม้าพีคครับ รุ่น MX สิบ นี้ครับผมมาพร้อมกับหน้าจอ แอล อี ดี และระบบควบคุมแบบสัมผัสให้ความรู้สึกที่ทันสมัยครับ โดยหน้าจอ แอล อี ดี นี้ครับผมสามารถที่จะแสดงผลในส่วนของความเร็ว ระยะทาง เวลา แคลอรี่ที่เผาผลาญ รวมไปถึงชีพจรการเต้นของหัวใจในขณะที่ออกกำลังกายด้วยครับ รุ่น MX สิบ มาพร้อมกับปุ่มปรับระดับความเร็วแบบใหม่ สามารถปรับความเร็วได้ด้วยการหมุน ทำให้ท่านสามารถควบคุมความเร็วของการเดินและวิ่งได้ง่ายขึ้น ท่านสามารถปรับระดับความเร็วและความชันของท่านได้ สอง จุดครับ จุดแรกครับจะเป็นบริเวณแผงสัมผัสบริเวณหน้าจอนะครับ และจุดที่สองครับผมจะเป็นบริเวณมือจับของท่านครับ นอกจากนี้แล้วมือจับของท่านเนี่ยยังมีแถบแม่เหล็ก ซึ่งช่วยวัดชีพจรการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายได้ดีอีกด้วยครับมีสาย Safety Key ช่วยหยุดเครื่องในกรณีฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน แบบนี้ครับ และยังมีช่องเติมน้ำมันหล่อลื่นสายพานอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการดูแลรักษาครับ มีช่องวางแก้วด้วยกันถึง สอง ช่องครับ ทางฝั่งซ้ายและขวา สามารถที่จะวางน้ำดื่มและวางน้ำเกลือแร่ได้คนละช่องเลยครับ ท่านสามารถฟังเพลงผ่านมือถือของท่านได้ด้วยสาย AUX ที่มาพร้อมกับลู่วิ่งครับและยังมีช่อง ยู เอส บี สำหรับฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ของท่านได้อีกด้วยครับ และยังมีที่วาง iPad และมือถือให้ด้วยนะครับ ลู่วิ่งรุ่น MX สิบ ครับ สามารถที่จะพับเก็บและกางออกง่ายด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก และยังเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วยล้อลากที่อยู่ใต้เครื่องครับ